ฤดูหลักๆของมันฝรั่งมีกี่ฤดูครับ
คือในประเทศเนี่ยค่ะเราจะปลูกได้อยู่2ฤดูนะคะ
ที่สำคัญผู้บริโภคอย่างผมอาจจะกินเลที่ถูกลงที่รอลุ้นก็ถ้าปลูกเลได้ 100% เมื่อไหร่เราก็จะกินเลได้ถูกลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มองโลกมองเกษตรวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับระบบการผลิตมันฝรั่งนะครับในระบบพันธสัญญาว่ามีความน่าสนใจหรือเป็นระบบแล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ติดตามชมกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณสุดาทิพย์อินเสานะครับผู้จัดการฝ่ายจัดหามันฝรั่งเข้าโรงงานของเป๊ปซี่โคลาหรือบริษัทเลนี่แหละที่เรารู้จักกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
สุดาทิพย์นะครับหรือเรียกว่าคุณยุ้ยนะครับการปลูกมันฝรั่งจริงๆอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างครับคุณยุ้ย
ค่ะ ยุ้ยค่ะ ก็อย่างปัจจุบันนี้นะคะเราก็มีพื้นที่ทางเขตภาคเหนือเนี่ยค่ะ ภาคเหนือตอนบนนะคะก็มีเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยานะคะ5จังหวัดแล้วก็มีที่ภาคเหนือตอนล่างก็คือที่จังหวัดตากก็คือเขตอำเภอพบพระแม่สอดแม่ละเมาค่ะ เป็นหลัก
ตากนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นจังหวัดที่ปลูกมันฝรั่งเยอะที่สุดด้วยไหมตอนนี้
ค่ะตากเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าตากเนี่ยค่ะที่พบพระกับแม่สอดเนี่ยสามารถปลูกได้ใน2ฤดู ทั้ง 2 ฤดู
อ๋อเขาเลยชนะเรา
ค่ะ
ชนะหมายถึงชนะพังภาคเหนือนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขยายไปที่เขตของภาคอีสานนะคะก็คือสกลนครนครพนมนะคะ
ตอนบนเนาะก็คือไอ้ที่ปลูกพูดไปเนี่ยจังหวัดต่างๆนี่ก็คือเป็นจังหวัดที่ต้องมีอุณหภูมิน่าจะเป็นอากาศเย็นหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือเป็นหลักๆนะครับ
ค่ะ
จึงทำให้เราต้องมาถึงตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอฝางเนาะ
ค่ะ
อำเภอฝางว่าอยากจะให้แนะนำนิดนึงคนที่ปลูกมันฝรั่งอาจจะไม่ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมที่ปลูกพืชอื่นหรือสนใจนะครับว่าในมันฝรั่งเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับว่ามันฝรั่งเนี่ยเขามีระบบวิธีการจัดการที่ดีมากนะครับก็จริงๆแล้วเราอยู่ในแปลงของเขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรที่อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะสัญญาเหรอเกษตรกร
ค่ะ ทำพันธสัญญา
พันธสัญญากับบริษัท
กับบริษัทค่ะ
นะครับแล้วก็มีการจัดการที่ดีนะครับฤดูหลักๆของมันฝรั่งมีกี่ฤดูครับ
ในประเทศเนี่ยค่ะเราจะปลูกได้อยู่2ฤดูนะคะก็คือฤดูแล้งเนี่ยค่ะมีช่วงการปลูกตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนต้นเดือนมกราคมนะคะ
อือฮึ อือฮึ ก็คือผ่านมาละตอนนี้ก็คือ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็
เราจะเก็บเกี่ยวมันฝรั่งในฤดูนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะไปจนถึงเดือนเมษายนค่ะ
อือฮึ ฤดูแล้งเนี่ยจริงๆก็คือฤดูหนาวนั่นแหละเนาะ
ฤดูหนาวค่ะ
ก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นก็จะเป็นฤดูหลักในการปลูกมันฝรั่งในประเทศไทยอีกฤดูหนึ่งคือฤดูฝน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะฤดูฝนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นฝนนะคะก็คือประมาณปลายเมษายนนะคะก็คือเราจะเริ่มมีฝนแรกเนี่ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะไปปลูกจนถึงเดือนประมาณเดือนกรกฎาคม
ครับ
ค่ะ
ก็ฤดูหลักก็คือฤดูหนาวนี่เนาะแต่จริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยมักจะปลูกข้าวก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปลูกข้าวเสร็จจะเห็นว่านี่เป็นหน้าตาเราอยู่ในกระทงนานะ
ปลูกข้าวเสร็จ เป็นนาข้าว ค่ะ
ก็คือปลูกข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกมันฝรั่งมันมีข้อดียังไงครับเราปลูกตามหลังข้าวเนี่ย
ก็คือมันจะได้ หยุดวงจรของพวกโรคตัดวงจรของพวกโรคต่างๆนะคะ
แล้วตัดวงจรของโรคนะฮะ มันฝรั่งมีโรคหลักๆคือโรคอะไรบ้างครับเนี่ย
หลักๆ2โรคก็คือ เหี่ยวเขียวแบคทีเรียวิวนะคะแล้วก็โรคใบไหม้ราดำ
อือฮึ เป็นเชื้อรากับเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็
นะคะ late blight ค่ะ ค่ะ
รู้สึกมีพาหะเป็นแมลงด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือถ้าช่วงร้อนๆเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะมีแมลงพวกเพลี้ยไฟ
อือฮึ
เพลี้ยอ่อนเนี่ยค่ะเข้ามาทำลายในส่วนกัดกิน
พอกัดกินเสร็จ
ดูดใบดูดน้ำเลี้ยงของใบ
แล้วก็ ไปแพร่โรคไปในต้นอื่นได้
ค่ะ ค่ะ
นะนี่คือสิ่งที่ น่าสนใจนะครับก็คือตอนนี้เราอยู่ในแปลงที่ปลูกด้วยเป็นพันธุ์ที่ปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะประมาณสัก
ค่ะ
50% ได้ไหมครับ
ค่ะก็คือตอนนี้คือเราจะมีพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะคะก็คือแอตแลนติกก็คือ
ที่เรานำเข้ามาปลูกเนาะแอตแลนติกจริงๆมาเป็นของประเทศไหน
ปลูกมาหลายปีละ น่าจะเป็นอเมริกาค่ะโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือมัน
เดี๋ยว
สายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์นะคะ
อือฮึ
จะพัฒนามาจากประเทศอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อือฮึ นี่ก็คือพันธุ์ที่ปลูกเยอะที่สุดนะครับของก็คือพันธุ์แอตแลนติกที่เห็นอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วของเป๊ปซี่โคล่าเนี่ยหรือว่าของเลเนี่ยจริงๆก็จะมีพันธุ์ของเลเองเนาะ
ค่ะ
ที่พัฒนาแล้วก็ปลูกในเมืองไทยนี่ก็ประมาณสัก 30 หรือ 40% อยู่ไหมตอนนี้
ก็ใช่ค่ะประมาณอยู่ที่ตอนนี้เรากำลังสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ
ครับ
30% เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 30% ตอนนี้ก็คือเรามีสายพันธุ์ที่เป็น
อือฮึ
เราเรียกว่า FL นะคะของพันธุ์ของเป๊ปซี่โคล่าเอง
FL ก็คือ Fitro-Lay
ค่ะก็คือ
อ่าฮะ
Fritto-Lay หลายๆปีแล้วค่ะเราก็พยายามหาพันธุ์ที่เหมาะกับการปลูกมันฝรั่งในเขตร้อนในบ้านเราเนี่ยค่ะเราเรียกว่าคือ
อ่า อือฮึ
Fritto-Lay มันก็จะมีหลายหลายสายพันธุ์มากแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราพยายามมุ่งเน้นที่จะเอามันฝรั่งที่จะปลูกในเขตร้อนเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ Fitro-Lay ก็เห็นว่าจะเป็นพันธุ์ที่จะเป็นพันธุ์หนักหน่อยก็คือมีอายุเก็บเกี่ยวสักเท่าไหร่นะ100
ประมาณ100 ถึง 110 วันนะคะ
แต่ถ้าเป็นแอตแลนติกนี้อายุเก็บเกี่ยวก็สัก 90 วันนะครับ
90 วัน ค่ะ
ก็จะต่างกันนิดนึงแต่ว่าไอ้นนก็จะให้น้ำหนักน่าจะเยอะกว่า
ค่ะ
นะโอเคตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของพันธุ์เนาะ
ค่ะ
จะถามคุณยุ้ยนิดนึงว่าเรื่องการจัดการเนาะก็พอเขาปลูกที่เราเห็นนี้อายุก็ประมาณสักเท่าไหร่45-50
ค่ะ
วันเนาะ
ก็คือประมาณ 45 วันไปนะคะ
ก็การจัดการหลักๆก็จะเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะพอสมควร
ค่ะ
การปลูกก็ต้องมีแหล่งน้ำ
ต้องมีแหล่งน้ำค่ะใน
อือฮึ
ฤดูแล้งเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เราต้องอาศัยแหล่งน้ำในการเพาะปลูกด้วยนะคะ
อือฮึ เราให้น้ำสักความถี่
ก็ความถี่นะคะก็คือประมาณ ถ้าหลักๆก็คือประมาณ 5-7 วันนะคะ
5 วันหรือ 7 วันให้น้ำครั้งหนึ่ง
ค่ะต้องดูที่คือโดยส่วนใหญ่เราจะดูที่ความชื้นแล้วก็การระเหยของน้ำเป็นหลักด้วยนะคะว่ามันแห้งไปหรือมันอะไรไปไหมเนี่ยค่ะ
นะครับ อ่า โอเค ก็แสดงแล้วที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นให้น้ำแบบเขาเรียกว่า
ตามร่องเฟอโรค่ะ
furrow นะครับตามร่องเขาเรียกตามร่องนะครับก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็ตามร่องนี่คือเป็นวิธีการที่น่าจะง่ายเพราะเป็นกระทงนาอยู่แล้วนะครับก็จะการให้น้ำก็จะง่ายฉะนั้นเรื่องการให้น้ำ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งละเป็นหลักเนาะก็ให้ทุก5วันหรือ7วัน
ค่ะ
การใส่ปุ๋ยก็คือเราใส่ครั้งแรกเมื่อตอนเขาเรียกว่า
ค่ะ
รองพื้น
รองพื้นค่ะตั้งแต่ปลูก
รองพื้นนั้นสักกี่กิโลกรัมต่อไร่มีฮะ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้อยู่250กิโลกรัมต่อไร่นะคะทั้งหมดค่ะ
โอ้เยอะพอสมควรเนาะเป็นพืชที่ใช้ปุ๋ยเยอะ
มันมี mix กันนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้โดยส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่2สูตรนะคะก็คือ 15 15 15แล้วก็13
อ่า
13 21 สำหรับค่ะ
อ่า เพราะเราใส่ปุ๋ย2ครั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกก็คือรองพื้นด้วย15 15 15
ค่ะ
สักกี่กิโลกรัมต่อไร่ตอน
100กิโลกรัมต่อไร่ก่อนนะคะ
แล้วก็ครั้งที่2ใส่สักอายุ
ครั้งที่ใส่ก็คือตอนที่เรากบโคนเนี่ยค่ะพอมันงอกขึ้นมาประมาณ20กว่าวันนะคะ
อ่า
มันก็จะคือประมาณต้นสักประมาณไม่เกิน10เซนนะคะ
อือฮึ
เราก็จะใส่ปุ๋ย อีก150กิโลกรัม
ด้วยสูตร 10 13 13 21
ไปด้วย 10ด้วยสูตรมิก ค่ะ
ซึ่ง13 13 21คือโพแทสเซียมตัวหลังเนี่ยตัว K เนี่ยก็คือตัวที่จะให้ลงหัวได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่ากบโคนนี่คืออะไรครับ
สมมุติว่า
มันมีร่องอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็คือมีร่องแล้วก็เราก็กลบ
แล้วก็เราก็มีรถไถเดินตามใช่ไหม
ใช่
หรือ
รถไถ
รถแทรกเตอร์เล็กก็ได้
แทรกเตอร์เล็กนะคะ
แล้วก็เดินตามร่องนี้ปั่นแล้วก็กลบ
ใช้ปั่นแล้วก็กล บขึ้นมา
ดินเข้ามาในโคน
ค่ะ
ซึ่งมันฝรั่งเนี่ยก็คือยิ่งกบโคนหรือยิ่งพูนโคนเยอะๆโอกาสที่จะได้หัวก็จะเยอะเนาะเพราะว่าไอ้ไหลหรือ stolon ที่อยู่ใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
มันมีพื้นที่เพราะว่าถ้ามันโผล่ขึ้นมาในดินมันจะเป็นต้นใช่ไหมฮะถ้ามันอยู่ถ้ามีพูนโคนเยอะๆมันก็จะหัวเยอะ
จะได้มีพื้นที่ในการ ก็คือถ้าเราต้องการใช้ดินในการพูนโคนนะคะ
อืมอืม
แล้วก็คือมันฝรั่งมันเป็นพืชหัวนะคะเวลาเขาออกหัวมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีดินน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ดินมันแต
อืม อืม ขึ้นมาเป็นต้น แตกแล้วก็
กแล้วก็มีหัวที่โดนแสงแดดแล้วก็เป็นสีเขียวค่ะ
โดนเป็นสีเขียว ซึ่งเป็นไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องการให้น้ำเนาะซึ่งแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับการ furrow หรือให้ตามร่องเนาะแต่จริงๆมันอาจจะมีให้น้ำแบบ
ค่ะ
น้ำหยดนะแบบ
น้ำหยดค่ะ
drip irrigation แล้วก็สปริงเกอร์แบบเขาเรียกว่าน้ำฝอย
Drip irrigation ค่ะ
ตรงนี้มันให้น้ำต่างกันยังไงครับ
ก็อย่าง Drip irrigation คือน้ำหยดเนี่ยนะคะก็คือการรอบของการให้น้ำก็คือจะประมาณ
อ่าฮะ จะทีหน่อยเพราะว่ามันให้ได้แต่ละครั้งมันน้ำมันน้อยเนาะ
จะทีหน่อย ค่ะเรามันเป็นลักษณะว่าเราต้องการการประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำ
ค่ะ
ก็สักกี่วันครั้งครับปกติ
ประมาณช่วงแรกๆปกตินะคะถ้าอากาศไม่แห้งเกินไปก็คือประมาณ3วันนะคะแต่ถ้าเราก็ดูที่ความชื้นในดิน
อือฮึ อือฮึ ดูความชื้นเป็นหลักแล้วนี้เราพูดถึงเรื่องทั่วไปแต่พอหน้าแล้งนี่อาจจะวันเว้นวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วน น้ำสปริงเกอร์แบบพ่นฝอยเนี่ย
ค่ะ
ก็ไอ้ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เราให้น้ำ
เป็น furrow ได้ใช่ค่ะ
เป็น slope เนาะ อาจจะเป็นที่เชิงเขาหรือเป็นบนเเขานิดหน่อย
ค่ะเป็นบนเขาบนเชิงเขาค่ะพื้นที่
อือฮึ นี่คือการให้น้ำนะครับ ครับพอพูดถึงระบบการจัดหาของมันฝรั่งของ Fitro-Lay เนาะหรือว่าของเป๊ปซี่โคล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นว่ารู้สึกว่าระบบเราดีพอสมควรเรามีเกษตรพันธสัญญาก็คือมีเกษตรกรที่เราดูแลอยู่ก็มีประมาณกี่รายครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เกษตรกรทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 รายนะคะค่ะ
6,000 รายเราดูแลอะไรเขาบ้างครับก็คือเรา
ก็
จัดหาวัตถุ
จัดหาปัจจัยการผลิตก็คือ
ปัจจัยการผลิต ก็คือเราให้
หัวพันธุ์
ปุ๋ยหัวพันธุ์นะครับให้เขาก่อน
ค่ะหัวพันธุ์กับปุ๋ย
แล้วเราค่อยมาหักทีหลังถูกไหมเวลาเขาขายกลับมาให้เรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามีราคาประกันให้เขาด้วย
ค่ะมีราคาประกัน
ครับว่าขั้นต่ำว่าเขารู้แสดงว่าเกษตรกรที่อยู่ในเขาทำสัญญากับบริษัทเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอย่างน้อยๆเขาได้ผลผลิต ขายได้กิโลกรัมละกี่บาทแค่นั้น
ค่ะ
เรามีให้เขาเพิ่มไหมสมมุติว่าเขาได้ คุณภาพดีกว่าที่เราตั้งไว้อย่างนี้มีไหมครับ
เราจะเป็นลักษณะว่า ตามระยะเวลาในการส่งมอบผลผลิตค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะว่า มีแรงจูงใจพิเศษในช่วงของการปลูกมันฝรั่งนะคะ
อือฮึ
ในแต่ละช่วงเพราะว่าในแต่ละช่วงของไม่ว่าจะเป็นในฤดูแล้งเนี่ยค่ะ
คล้ายๆว่าเราต้องไปแข่งขันกับพืชอื่น
ค่ะ
กลัวเขาไปปลูกพืชอื่นใช่ไหมฮะเราก็บอกว่าถ้ามาปลูกกับเราหนึ่งก็คือแน่นอนแหละปัจจัยผลิตอะไรเงี้ยไม่ต้องออกเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
เรามีให้แล้วเขาก็พอได้เสร็จเขาก็มาหักปัจจัยผลิตมาเนาะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นที่พอใจพอสมควรผมเห็นภาพแล้ว
ก็ในระดับก็คือ
อ่า
มีเกษตรกรที่ก็
อืม
พึงพอใจ
ถ้าเทียบกับเกษตรกรที่เขาปกติเขาก็ปลูกข้าวอยู่แล้ว
ในรายได้ ค่ะ
แล้วก็พอหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ยเขาก็มาปลูกมันฝรั่ง
ค่ะ
รายได้ระหว่างการปลูกข้าวของเขากับปลูกมันฝรั่งของเราเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วคือมันฝรั่งเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงแน่นอนกว่านะคะแล้วเพราะว่าเราซื้อในราคาประกัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะอย่างน้อยเราซื้อในราคาประกันที่รัฐบาลกำหนดไว้
อืมยังไงก็ไม่ต่ำกว่านั้นเนี่ยข้าวนี่ไม่แน่นอน
นะคะแล้วก็ ใช่ ค่ะ
อันนี้คือข้อหนึ่งละสองก็คือได้เห็นว่าตอนเราพูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยได้ต่อไร่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
8,000
8,000 นี่คือกำไรนะ
เป็นต้นค่ะ
กำไรต่อไร่ 8,000 ถ้าข้าวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
กำไรต่อไร่ ประมาณ 4,000 นะคะ
ก็2เท่าเนาะปลูกระยะปลูกเท่าๆกันก็ประมาณ3เดือน3เดือนกว่านะครับนี่ก็จะทำให้เห็นว่านี่คือการปลูกมันฝรั่งก็ได้ผลหรือได้กำไรที่สูงกว่าแล้วก็มีคน
ก็คือ2 เท่า ค่ะ
แล้วก็มีฝ่ายไร่ของบริษัทมาให้คำแนะนำตลอดนะครับให้
ใช่ค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะอยู่ในพื้นดูแลทุกเขตพื้นที่ที่เราไปส่งเสริมการปลูกมันฝรั่ง
อือฮึ อือฮึ นี่ก็อยากจะให้เห็นระบบเนาะว่าการปลูกแบบอุตสาหกรรมเนี่ยนะการปลูกพืชหรือพืชเศรษฐกิจเนี่ยการที่ทำเป็นระบบเนี่ยการดูแลเป็นระบบ ก็จะมีผมว่าก็จะดีอีกแบบหนึ่งเกษตรกรมีความมั่นคงอีกระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในการปลูกมันฝรั่งของเราเนี่ยคือมีโรงงานที่รองรับนะคะ
อืม
ของเป๊ปซี่โคล่าเนี่ยเรามีพื้นที่ มีโรงงานนะคะครอบคลุมอยู่ที่เขตภาคเหนือก็คือจังหวัดลำพูนที่โรงงาน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีที่อยุธยานะคะอีกที่หนึ่งซึ่งกำลังการผลิตของเราตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้เราก็อยากจะส่งเสริมเกษตรกรให้มาปลูกมันฝรั่งและให้มีมันฝรั่ง
อือฮึ อือฮึ ที่เพียงพอ
พอที่ผลิตภายในประเทศให้เพียงพอกับโรงงานทั้งสองโรงงานของเรา
อ่ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าการ กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เราปลูกในประเทศไทยแล้วก็ต้องนำเข้ามาสักอีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับไอ้มันฝรั่ง
ตอนนี้เราก็ยังมีที่ผลิตเนี่ยอยู่ประมาณ 65% นะคะ
ที่เราเขาเรียกว่าผลิตในประเทศไทยได้แล้วก็อีกสัก
ใช่ค่ะ
35% ก็นำเข้าจากเพื่อนบ้าน
ก็นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
คำว่าต่างประเทศนี่มีประเทศไกลๆไหมหรือว่าเฉพาะ
ก็มีประเทศส่วนใหญ่ก็คือประเทศไกลๆ
ก็คือประเทศ ไกลๆเลยเหรอก็คือ
ไกลๆเลยค่ะก็คือ
ยุโรปเลย
ใช่ค่ะยุโรป
อ๋อผมเข้าใจว่านำมาจากประเทศลาวกัมพูชาอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ค่ะ
อ๋อหลักๆคือมาจากของไกล
โซนยุโรปค่ะยุโรปเป็นหลัก
ต้นทุนแพงกว่าเยอะไหมครับถามแอบถาม
ประมาณอีกเท่าหนึ่งค่ะ
อีกเท่าหนึ่งฉะนั้นนี่คือเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องจริงๆแล้วก็คือว่าเราลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เกษตรกรเราก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญผู้บริโภคอย่างผมอาจจะกินเลที่ถูกลง หรือเปล่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราปลูกในประเทศ 100%
ก็ถ้าเรามีต้นทุนการผลิต
นี่รอลุ้น
ที่ดี <chuckles> ที่ดีขึ้นค่ะ
ว่าเขาปลูก ก็ถ้าปลูกเลได้ 100% เมื่อไหร่เราก็จะกินเลได้ถูกลงเนาะนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังจาก
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริโภคอย่างเรานะ <laughs> โอเค
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยมากนะครับที่มาให้เขาเรียกว่ามาให้มุมมองเนาะ
ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยเราปลูกพืชในพื้นที่ภาคกลางเนาะแล้วก็ปลูกพืชที่อย่างเช่นมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดเนี่ยพอมาพูดถึงมันฝรั่งเนี่ยเราอาจจะคิดไม่ออกหรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมเนี่ยบางครั้งเรากินมันฝรั่งเกือบทุกวันบางคนเนาะกินเลกินอะไรเนี่ยแต่เอาเข้าจริงอะเอ๊ะมันฝรั่งมาได้อย่างไรแล้วก็ปลูกอย่างไรเนี่ยวันนี้ก็น่าจะได้เห็นภาพระดับหนึ่งนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยมากนะครับที่
ค่ะ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ให้ความรู้เรานะครับแล้วก็ มาพบกับมองโลกมองเกษตรในพืชอื่นๆ หรือในมุมมองอื่นๆ อีกติดตามชมกันครับ